นี้มันนึกไม่ออกว่ะมันนึกไม่ออกใครที่ทำวิปัสสนา มันจะรู้แบบนี้ช่วงแรกๆจะนึกไม่ออกว่ามันจะคิดยังไงให้มันเสื่อมลงไป เรามองไม่เห็นภาพว่าจะทำให้มันเสื่อมลงไปยังไงได้บ้างเราปรุงแต่งไม่ออกเพราะนั้นมันต้องรู้หลักเกณฑ์หลักการในการปรุงแต่งก่อนเพราะการทำวิปัสสนาคือการปรุงแต่งจิตในใจ ให้เห็นความทุกข์ความไม่เที่ยงความแปรปรวนความตั้งอยู่ไม่ได้ความทนอยู่ไม่ได้การปรุงแต่งนั้นก็คือการปรุงแต่งเพื่อให้เห็นตามความเป็นจริง ว่าร่างกายเรากำลังเดินสู่ความเสื่อม ใครมองไม่เห็นมหาภูตะทั้งสี่นี้เป็นของเสื่อมบรรลุธรรมไม่ได้ ใครมองเห็นสติปัฏฐานใครมองเห็นมหาภูตะสี่นี้ เดินสู่ความเสื่อมย่อมถึงความบรรลุธรรมได้ เก้าอี้นั่งพอหรือเปล่า หาเก้าอี้นั่งไม่ได้เหรอ อ้าวสารแหน่เรื่องชาวบ้านอีกแล้วเนี่ย พูดปุ๊บหันควับ สติสัมปชัญญะนี่นะ ข้างในน่าจะมีตรงไหนมีเก้าอี้ว่างอยู่ไหม นี่ตรงนี้มีนะเดินมาให้สุดทางนี่เลยจ้ะ นี่ สุดทางหรือจะนั่งบนเวทีไหมมาสาย <laughs> นี่อีกหน่อยคนมาสายเดี๋ยวเอาเก้าอี้วางบนนี่เรียงแถวเลยนะข้างหน้าแล้วเอาไฟสปอตไลท์ส่องหน้าเลยนะ มาสาย พอเวลาเราเห็น ตามหลักความเป็นจริง เราจะเดินสู่ความพ้นทุกข์ได้เพราะเราเห็นตามความเป็นจริงได้แต่เพราะเราเห็นตามความเป็นจริงไม่ได้เราจึงเดินพ้นจากมันไม่ได้ เราก็ยังเห็นว่ามันเป็นของอร่อยเราก็ยังมองเห็นเป็นของสวยงามเป็นของน่าเพลิดเพลินเป็นของน่าพอใจ เป็นของอ่อนช้อยอ่อนหวานที่เราเนี่ยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราอยู่เป็นประจำขณะปัจจุบัน ทีนี้เวลาเราเห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นสมุทัยเหตุเกิดเราจะเอาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยไปจับกับสติปัฏฐานสี่ยังไง พิจารณากาย กายานุปัสสนาเอาไปจับกับปฏิจจสมุปบาทไล่ไปทีละอาการ สมมุติเราจะเริ่มจากอาการไหนก็ได้เดี๋ยวมันก็ไล่ไปจบอยู่ดีตัวที่เราชำนาญและเคยชินที่สุดเราจะไล่จากตัวไหน สมมุติเราไล่ ผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเอาผัสสะเป็นเหตุก็ได้พระพุทธเจ้าชอบสอนให้ไล่ที่ผัสสะ เอาผัสสะเป็นเหตุก็ได้ จับผัสสะผัสสะคือตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้นรสกายสัมผัสใจรู้สึกนี่คือผัสสะ ผัสสะกระทบแล้วทำให้เกิดเวทนาใช่ไหมอารมณ์ของความรู้สึกสุขอารมณ์ของความรู้สึกทุกข์อารมณ์ของความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ ที่นี่ตัว ผัสสะเนี่ยเวลามันกระทบตา กระทบรูปตาเราไปมองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งวิญญาณทางตาเรียกจักขุวิญญาณกระโดดเข้าไปจับ เนี่ยไอตัวเนี่ยมันเป็นตัวเข้าไปรู้แจ้งอารมณ์ไอตัววิญญาณเนี่ย วิญญาณทางตาเนี่ยมันเข้าไปจับ สมมุติเรากำลังเห็นอาจารย์อยู่เนี่ย กำลังนั่งมองอาจารย์อยู่เนี่ยเรียกว่าตากระทบอาจารย์ ในขณะที่เรามองอาจารย์อยู่เราก็เกิดรู้สึกปรุงแต่งอะไรขึ้นมาว่า เฮ้ยอาจารย์โกนหัวใหม่หัวมันใสดีเว้ย สมมติเราปรุงแต่งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะไฟมาสะท้อนหัวอาจารย์มันดูสะท้อนดีจังเลยว่ะ มัน มีแสงประกายเปล่งปอกออกมาจากหัวล้านนี้นะ สมมติเราปรุงแต่งขึ้นพอเราปรุงแต่งเสร็จปุ๊บอาจารย์บอกเฮ้ยตรงนั้นใครทำอะไรอยู่เราก็หันควับไปใช่ไหม วิญญาณเมื่อกี้หลุดไปยัง ดับไปแล้ววิญญาณทางตาดวงเมื่อกี้ดับไปเรียบร้อยแล้วตาเราไปเห็นอันใหม่ที่เรากำลังไปยุ่งเกี่ยวกับเมื่อกี้นี้หรือหูเราวิ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับเมื่อกี้นี้ ระหว่างหูกับตาอะไรผัสสะกระทบก่อน หูดิเพราะอาจารย์บอกเฮ้ยนั่นทำอะไรอยู่มันก็หลุดโฟกัสจากตาหลุดจากอาจารย์แล้วหันไปในจังหวะที่หันไปเราหันไปได้เพราะเสียงได้ยินป่ะ เพราะหูเราได้ยินเสียงใช่ไหมผัสสะมันกระทบเปลี่ยนแล้วจากตามาหูแล้วใช่ป่ะ ในขณะนั้นวิญญาณทางหูไปจับปุ๊บเราถึงได้หันไปเพราะเรารู้ว่าเสียงมันเข้าไปกระทบแล้ววิญญาณมันจับพอเวลามันจับปุ๊บเรารู้แล้วต้องหัน วิญญาณมันจับทันทีแล้วมันกระแทกเราเลยว่าต้องสารแหน่หมุนเลยทันที มันจับทันทีปุ๊บมันหมุนเลยพอเวลามันหมุนปุ๊บมันก็เอาอะไรไปกระทบอีกตาไปกระทบอีกเหมือนกัน เกิดดับไปกี่รอบมันอ่ะ ไม่ทันเลยเห็นป่ะเราจับอาการในการตามเห็นการเกิดดับแบบเนี้ยไม่มีทางทันเลยไม่มีทางให้ตายดูยังไงก็ไม่ทันใครไปตามเห็นอาการการเกิดดับอย่างนี้บอกเลยว่ายากมากเนิ่นช้า นี่เป็นทริคนะแต่ใครทำได้ถือว่าดีนะอาจจะมีคนทำได้ก็ได้แต่คำถามอ่ะลองฝึกลองถามตัวเองอ่ะจับอิริยาบถแบบนี้ได้ขนาดทุกอิริยาบถขนาดนี้ไหมทุกขณะขนาดไหมว่าอะไรกระทบก่อนอะไรวิ่งไปหาก่อนถ้าจะเห็นการเกิดดับต้องเห็นแบบนี้นะเห็น พระอรหันต์เห็นแบบนี้รู้สึกทุกขณะ แต่เรามันหลุดแต่ที่เราหลุดไปเราไม่เห็นอ่ะมันเห็นยังไงวิธีการก่อนที่จะไปเป็นพระอรหันต์อ่ะมันต้องเป็นปุถุชนแบบนี้ก่อนนะมันต้องฝึกแบบปุถุชนไม่ใช่ไปฝึกแบบพระอรหันต์พระอรหันต์ เพียงในการรู้อ่ะทีนี้มันจะตามดูยังไงพิจารณามัน พิจารณาย้อนหลังไปอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปดูทันขณะปัจจุบันก็ได้ย้อนหลังกลับไปดูมันเลย